ท่วมมันสิแล้ง มันท่วมมันสิแล้ง คนผิงไฟเดือนห้า
แล้งแหล้ว
ทั้งแล้งทั้งท่วม
ผู้เก่าผู้เฒ่าว่าแล้งนี่ล่ะ
บ่ บ่แล้ง
สิแม่นบ่เถอะเบิ่ง
ข้อยว่าบ่แล้งหวะ เบิ่งเด้อ
ปีนี้ล่ะสิท่วม
คิดว่าสิบ่แล้งพู้นว่ะ เพราะอากาศมันชุ่มชื้นเด้ ตกก็บ่ลมแรงเดะคันมันชุ่มแล้ว บ่คือร้อนเดะ คันร้อนร้อนจั่งตกซื่อนี่ อื้อ พวกลมงวงช้างอยู่ประเทศนอกมันย้าน ลั่นจานลั่นจานลั่นจานอยู่ หนาวเดือนห้า ให้น้ำเต็มหนองสาสักสองหน่วยสามหน่วยมันก็มันก็คือโพดแต่น้ำ อึดแท้
ตกแล้วมันคือตื้นแท้ล่ะ
บ่ได้อึดเดะล่ะมันก็ มันก็ อั่น
ไหลลงตั่ว
มันก็ม่อมปีซุปีเดะล่ะ
งมอยู่คนสูบเนาะ
ฮะ
เราสูบมันนี่แหละ เราบ่ได้สูบสร้างใส่ คันเราสูบสร้างใส่นี่
ก็ล่ะมันก็ม่อมปีซุปีบ่ได้ขนาดบ่ได้สูบก็ได้ เขาม่อมซุปีซุปีเดะล่ะ
อืม
ขนาด อั่น สูบรดสวนอยู่น่ะ
สูบสร้างได้นี่ โอ้ย มันเต็มเที่ยเลยว่ะ
มาเว้า
โอ้ แม่นตั่ว แม่นบ่สูบซุปีก็สูบใส่เทื่อละมื้อละชั่วโมง ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งบ่ได้น้อยเดะน้ำ
หลายมันหน่อยโลดพอได้สามันเนี่ย
ไปเบิ่งปลาตัวมันตำข้อยย้านมันท่อท่อนี่อยู่ว่ะ
อืม
ท่อน้ำ สะเดิดขึ้นตึ้ง โอ้ ศอกรับก็บ่ทัน
อืม
จุกเลยแหม ส่ำนักมวยตีเข่านั่น
พ้อกลางดางบ่ ลงไปหยัง
กลางดางอัน
กลางดางสิเฮ็ด
กลาง
ว่าสิว่าสิเฮ็ดปลาแดกถังนั้นให้มันเต็ม
ว่ากะ กลางดางอันถี่ๆอันนั้นแหม อั่น ปลา ปลากระเดิดแหม
อืม
มันละบ่ถูกปลากระเดิด มันไปไสปลากระเดิด
กินหมดติ
ตื่นด่างก็สัญญาณใส่คนน่ะ ฮึ้ม แม่มึงว่ะ จุกแล้วกูว่า
อืม
จุกอีหลีมันต่ำกว่านี้เนาะมันก็จุกตั่ว ใส่เข้าปี
แต่ว่าแม่ลงสอนกุ้งนั่นมันอยู่แก่นั่นพู้นแก่เด้อ ตุ้ม ท่วมหัว แม่ว่ามันปลากินล่ะ
มีปลามี มีปลานิลใหญ่บ่ฮึ ปลานิลก็ตัวใหญ่อยู่เดะ ปลานิลน่ะ
มันบ่ มันบ่เป็นยาวยาวแหม ก็สิว่านี่เต้นท่วมหัวแม่นั่น
นั่นล่ะปลานิลบัดนี้ปลานิลคักคัก
แม่นบ่จ๊ะ
นี่สิส่ำแป้นแป้นนี่ตั่ว มันสะเดิดขึ้นมาเทิงน้ำพร้อมเนาะ มันก็เบิ่งบ่ถนัด เออ ว่า รับแต่ตาเลยอย่าไว้ ย้านย้านมันติดตา
อืม ตัวใหญ่ใหญ่ให้ไอ้หยกซอยกินกับ มดแดงโลด
ว่า กินผัดซี้นงัวน่ะ
บ่เว้าพื้น อั่น กุ้งสอนเบิ่งเดี๋ยวนี้ก็ได้ สอนนำฝั่ง
อืม หนาว
แม่แม่ลงสอน โอ๊ย ใส่เกิบบูตเนาะ บ่ได้ไปลงดอก
อ๋อ
สอนแต่ฝั่งมัน เดี๋ยวแม่สอนให้เบิ่งบ่
บ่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  มื้อ มื้อสิกินพู้นอีหลีพู้นจั่งสอน
อืมสอนเบิ่งซื่อซื่อ อั่น
อ๋อ
ซุมบ่ซุมื้อแหม แม่ก็สอนเบิ่งว่ามันมีคือเก่าบ่จั่งซี้นะ สอนได้บาทสองบาทแม่ก็ฟิตไว้คือเก่า
ได้เกลี่ยอยู่ มันอยู่บ่นี่
ฮะ
เกลี่ยมันอยู่บ่
บ่ บ่ได้เกลือเดะ
หั้นปลดบักแตงมามันกินตั่ว กินบักแตง
กินบักแตงเสียบไม้แล้วก็
โอ้
เสียบไม้สักไว้ มันบ่ลัก
สักไว้
ลักบักแตงเดะเสียบไว้อยู่นั่น
เพียนมีนิลเดะหำ
อืม
คาบกินคาบกินโลด
อืม ดังกบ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 พู้นมันชอบกิน
แตงสุก แตงสุก ไปลักเรือนงมงมตัวมันสวด ตัวนี้เกิดว่า
มันกินผักดีคือเก่า ปลาน่ะ อืม เป็นผักกิน
ต้นข้าวนี่ก็กินดี ต้นข้าว ไม่ได้รกมาให้มันกิน ต้นข้าวอยู่ตาราง
ผมมามัดไว้อัน นี่
บ่เห็นกบบ่
กบเห็นร้องอยู่เพราะปานนั้น ว่าสิเอานำมาน้อยมาเป็นหมู่มันอยู่ ของเพิ่นอยู่หนองสา เพิ่นบ่กินมัน มัน มันตัวใหญ่แล้ว มัน มันเฒ่าแล้วเพิ่นว่าบ่อยากกิน
อืม เฒ่าตั่วแฮ่ง
เอาเอามาเป็นหมู่มันซื่อซื่อแหม
นั่น
อือ บ่ปากข้อยก็เลยบ่เว้าต่อ เพิ่นสิให้เพิ่นก็เว้าซั้นเนาะ นี่เพิ่นบ่ปากว่าบ่ เลยบ่เว้า
เพิ่นไปเพิ่นออมเลย
กกผักกะเดาคือดีแท้ ผักกะเดาแหม
เฮียงกันบ่
เออ
จัก
หน่วยบักใหญ่ มันเม็ดมันบักใหญ่ มันผักกะเดาอันนั้นเดะนั่น ดีคักเดะนั่น
แต่ว่ามันคือเกิดจั่งซั้น มันคือเกิดดีแท้มันเกิดเรียงกันอ้อ
ก็นกน่ะคาบมา
แต่ว่าบักสมอปีนี้บ่ บ่ติดจักหน่วย เป็นดอกอยู่แต่ว่าบ่ติด
กะเดา อั่น ขยายพันธุ์เอา เอา เอาในมันไปสม ผสมกับน้ำอันนี้แหม น้ำส้มน่ะแหม
อืม
ปั่นใส่กันน่ะ มันดีขนาดเดะนั่นน่ะ
ติ
ไปขอเอานำอีตีจักต้นแหน่บักผักกะเดา
เออ
เกิดสาม สามฤดู
โอ๊ย นี่ของเราก็พอแรงแล้ว
จากของเราก็บักหลายพี่ อยู่หมู่นี้ก็มี
อืม
เกิดดอกซุยาม
บ่
ขอหัวมันน่ะ
ของเรามันงามธรรมชาติแล้วนั่น มันดีขนาดตั่วนั่น ต้นน้อยน้อยหนึ่งมันคือ คือเป็นดอก มันคือเป็นหน่วย
จ้ะ
พันธุ์ไหนบุ พันธุ์เพาะพันธุ์
มันเกษตรไม่รู้
เกษตรมาแต่ไส
จักแหล้ว
คือดีแท้ซั้นเดะ
เกิดเรียงกันเลยเดะหั้น
นั่นแหล้ว มันเกิดดอกแต่น้อยก็แสดงว่ามันพันธุ์ดีอะตั่ว
มันดี
อืม พันธุ์ พันธุ์เกิดดอก
บ่ได้ อั่น กินเบิ่งแหน่ มันขมรึมันหวาน
กลายไปบ่ด่าจักเที่ย
ตั้งแต่มันป่งยอดน่ะ
จักแหล้ว
เทื่อมัน อื้อ ผักกะเดาบ่ขมมันสิดีตั่ว หวาน จั่งบ้านกอกแม่นบ่แต่กี้แม่นบ่
อืม
อืม มันขายซุปี ปีนี้ขึ้นขายปีนี้ต้อยขาย ซุเที่ยก็มีแต่คนมารับ ปีนี้มันก็จั่งซี้เขาก็บ่ได้มารับ มีแต่
อืม
ขึ้นขายเอา มันก็ได้เงินญ้อนนั่นล่ะ
เป็นดอกอยู่สองเทื่อของต้นอยู่อยู่บ้านพ่อ
อืม
เห็นเรือนเขาว่ามันใกล้สิแล้วแล้วบ่
แอ้มแล้ว
แต่มันหลังใดเบิ่งบ่หลัง
ข้างทุ่งนานาเรานั่นล่ะ
อื ม
ฟากอนามัยไปให้ก็เหลียวเบิ่งโลดล่ะเนาะ
เยี่ยมเนาะ เพิ่นเฮ็ดรูปมาให้เบิ่งอยู่ตั่ว
เออ แอ้มแล้ว แอ้มเชื้อรา ไม้เชื้อราแอ้ม
ผู้ใดเฮ็ดให้
พญาอินทร์น่ะกับลูกเขยน่ะ
อือ
เฒ่าดอมแกเป็นผู้แก่ไม้มา
อืม
จักแก่มาไสมีแต่ไม้ยาวยาวบ่ได้ต่อเลยเลาว่า แก้มกองเก้งเพ่ง
ก็สิแก่มาแต่ของเพิ่นตั่วไปลักมา
เออ
มันสิลักมาอยู่บ่
ใจขนาดเฒ่าดอมเพิ่น เพราะแต่ว่าลูกเขยว่าสิปลูกอันนั้น โอ้ ลูกชายว่าสิปลูก แก่มาเลย
อืม
ซื้อเบิดหลายหมื่นตั่วคันซื้อ
บ้านหลังเก่าบ่ บ้านเก่าบ่
บ่อยู่บ้านใหม่ใหม่ไม้ใหม่ใหม่นี่แหล้ว ไม้เลื่อยใหม่ใหม่นี่แหล้ว ไม้บ่ได้ต่อเลยมันยาว
ห้องน้ำมันเฮ็ดคือคือห้องน้ำอิหยังคือเป็นซั้น
ของเขาลูกมาซื้อ
จ้ะ
อืม ห้องน้ำธรรมดาเราก็เฮ็ดสี่เหลี่ยมของเรานั่นล่ะ
อืม
เขาเอาถังอั่น ถังผมม้วนๆมาผ่าให้ครอบล้มประตูเข้าไปทึบเข้านี่ โบกปูนว่าง่ายๆเฮ็ดในรูป อืม เห็นว่าลูกไผ่สิเฮ็ดหม้องโอ้ของอยู่ของกิน เฮ็ดค้าขาย ปู่ได้ยินนี่ยาวไม้มาเลยเนี่ยล่ะ
อืม
โอ้ ใจแท้เฒ่าห่านี่ว่า
ไปสอนอยู่ไส โอ้
ฮะ
ไปสอนอยู่ไส
โรงเรียนสมเด็จนั่นตั่ว สมเด็จนี่มันอยู่ไส มันอยู่หนองอ้อยเขาเอิ้นสมเด็จอยู่เดะโรงเรียนมันน่ะ หม้องเมียบักกบอยู่นั่นแหม อยู่ อั่น เป็นภารโรงนั่น กบเอก โรงเรียนบ้านหนองอ้อยมันอยู่หม้องใดจั่งวะ มันอยู่ทางใด
เดี๋ยวก็ว่าจัก เอ้า อีออดก็ไปเฮ็ดงานอยู่นี่บ่ยัน
เออ เฮ็ดอยู่เรือนโรงงานอีออดนี่ อี อีอุ้ยนี่ล่ะ
เป็นคนเฮ็ดกับข้าวน่ะ
เฮ็ดกับข้าวภารโรง ที่นั่นออกพอดี น้อง น้องเมีย ลุงรุ่นเพิ่นน่ะ รุ่น มันหา อีก็เลยหา อีอุ้ยก็หาซอยก็ เห็นแต่ เมียบักกบตั่ว เมียกบผู้ใดล่ะเมียบักกบว่าซั่นว่ะ นายถาม ก็พี่น้องกันนี่แหล้ว อาพิน อาพินผู้ใดน้อนี่ อันมัญญารุ่นว่า โอ๊ยก็ไทเดียวกันเอาโลดสู้เอาโลดพุ่นล่ะ น้องเมียมันสิออก มันจบหกมันนั่นหกสิบปีแล้ว มันก็เขียนออก ก็เลยมาเอาอีวัดออกไป ออกไปเมื่อนั้นก็เฮ็ดงานเมื่อนั้นเลย
เราก็เฮ็ดงานมื้อนั้นน่ะก็บ่เอาไปเฮ็ดงานเนาะ
เออจังหวะผู้หนึ่งผู้ลางหม้องก็ไปสมัครอิหยังซะก่อนเลย ภารโรง หาแจ๊บเตี้ย
อืม
ปลาบ่
พูดนะบักไงหนึ่งพูด
อืม
นะเท่านั้นล่ะ
อืม หือ เว้าไปเอาโลดแต่เหี้ยน มันหยัง
มันว่วยขึ้นบักไงปลาคอนี่นี่นี่
อืม นี่มันอยู่นี่ มันอยู่อั่น เลาะป่าเพียงเลาะเพียงนี่ล่ะ
กระเบื้องนี่วะ
เอ้ยข้อยย้านแม่นปลาอยู่อั่น อืม ถังขี้ดินลงอัดเครื่องเจ้านั่น
ว่ามาสร้างเออ
แน่นอนเลยว่าเถาะ ถมขี้ดินหม้อคอกอยู่
อืมบัดนั้นลง
ปลามันสิคุ้ยคุ้ยคุ้ยแหม
อืม
มันไปเลยมากลหามจังเลิกสิว่าหั่นดอก คุ้ยเล่น
มื้อใดรดสวนน่ะได้ลงเบิ่งเจ้า
มันคุ้ยอั่นเฮ็ดเถียงเถียงแหม
อืมแม่นบ่จัก
แม่นขี้ฝุ่นเลยไปอั้นก้นมัน
มันออกเพราะชีวีนี่แหม
ม้างขึ้นมือซะก่อนยกขึ้นซะก่อน ขี้ฝุ่นเข้าไปอัดต่อมัน
เขาเขาจีว่า
มันจะแซ่บอยู่เดะแม่นในปลากี้มันรุ่นเขา
จีท้าใครพร้อมบ่
มันมีหุยอยู่
จีซื่อ
บักทุยก็ยืน
เจ้ากินข้าวแล้ววะแม่
บ่
โอ้
จี้ให้บักรุดแต่ว่าบักทุยเป็นผู้บีกิน
เพิ่นก็อยู่หั่นบ่
เออบักทุยบีกินนำมือบักรุดแหม โอ้เป็นตาแซ่บแท้ซะดอก ผู้หนึ่งจี้ผู้หนึ่งถือผู้หนึ่งบีกิน เอาซื้อเอาซั่น นี่ชายใหญ่เลาก็ได้
พุ่นน่ะ บ่อนอีกแล้ว มีจันมัน คือบ่ใส่จันเอาพ่อ
จันห้างมันบ่มีอันไปแอมมันกินความไม่เอาเฮ็ดจั่ง ให้กินเลย
เทื่อมันถูกตัวใหญ่นั่น
เฮ็ดเฮ็ดนี่แหล้วมันหนักมันย่อยากคือต้นต่ำต่ำจักหน่อย โคนกว้างๆ มดแดงนี่เอาน้ำอะไรมันกินกินดีดีเลย
น้ำอิหยัง
น้ำเขาเรียกขี้ขี้บ่อยแหม สมให้
โอ้ มันก็น้ำหวานเนาะ
มันหวาน ไปส่องเบิ่งมีแต่ก้นตรงๆใกล้สิระเบิดแล้วก้นมัน ใสอิงติงคือจั่งยางจักรยานยืดออกนี่ แม่มึงวะ ต้นนี้โซฟาต้นไปส่องเบิ่ง นี่มันหนาวมันลงมาตัวมันหนาว เฮ้ยมันร้อนมันลงมากินสลาย น้ำแดงใกล้สิเบิดแล้วมันเหลือง ขาวขาวขาว มักหวานโอ้หมดนี่ว่ะ
น้ำหวานเหรอมันข้น
มักน้ำหวาน
บ่ข้นมันคือเป็นมันแต่ว่ามันก้านมันเหี่ยวลงมาเลยมันบ่เป็นดอกนี่ มันอีหยังจ่อมันแม่ปีนี้คอกไก่อยู่คอกไก่นี่
มันจ่ออยู่เทิง
โอ้
อิหยัง
ดอกแค
มันเป็นอิหยัง
บ่งจ่อมัน
เฮ้ย ปีนี้น่ะ
เออ
อ๋อ
บ่ดอกดอกสิบ่ขูลงมาเลยมีแต่ก้านขูลงมา กินมาแต่ท้องพุ่น มันจะได้กกนี่เลยดอกแค ใครมาเก็บก็ได้ก็กกนี่
อืม ฝนตก รินอีกแล้วมัน
เฮ้ยคีบเอานะ อืม
โอ้ยงัวงัวเฒ่าขี่เนาะ
เฮ้ย
ขี่งัวเฒ่าทุบถิ่มเขาใส่
อืม
สมัยแต่กี้งัวเฒ่า ถือไฟดังจั๊วด เอามาคอกขี้เถ้าออกกินกับข้าวโอ้หอม กินงัวเฒ่าบ่มีมันเดะ ฝนตกเดือนห้าว่ามันสิแล้งแล้วมันมันดีฝนเข้า
แล้วผู้เฒ่าว่างสั่นฝนตกเดือนห้าหนาวเดือนห้าโอ้แล้งบักคักพุ่นว่ะ
เอ้ยไปสิเบิ่งสิแล้งบ่